วิธีพับเหรียญโปรยทานชะลอม วันนี้เราจะใช้ริบบิ้น3ขนาดนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้หน้าจอค่ะ จับริบบิ้นเส้นยาวสีขาว ให้ปลายชี้ไปคนละด้าน นำริบบิ้นสีรุ้งเส้นสั้นมาสอดก่อน ต่อไปก็เป็นเส้นสีรุ้งเส้นยาวค่ะ เราจะสอดสลับกันไปเรื่อยๆ จนครบ4คู่ค่ะ เราจะค่อยๆขยับริบบิ้นเส้นสีขาวด้านซ้ายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เวลาจะสอดเส้นต่อไปเราค่อยๆเลื่อนขึ้นนะคะ เมื่อเราทำจนครบ4คู่แล้ว ใช้มือดันริบบิ้นออกด้านข้างให้แต่ละเส้นกระชับ โค้งริบบิ้นสีขาวด้านยาวเข้าหากัน สอดเก็บปลายริบบิ้นฝั่งตรงข้ามนะคะ โดยเราจะสอดไปจนสุดริบบิ้นเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วดึงให้เส้นแต่ละเส้นกระชับค่ะ ต่อไปเราจะมาทำก้นชะลอมค่ะ พลิกริบบิ้นสีรุ้งด้านยาวขึ้นมาค่ะ จับเฉพาะเส้นด้านในวางทับกันไปเรื่อยๆจนครบทั้ง4เส้น ช่องที่4จะสอดเก็บโดยสอดเข้าไปตรงช่องว่างของช่องที่1 เสร็จแล้วดึงให้กระชับ วางริบบิ้นเส้นที่เหลือทับเหรียญไปจนครบทั้ง4เส้น แล้วสอดเก็บปลาย ดึงให้กระชับนะคะ พลิกด้านข้างขึ้น สอดเก็บปลายริบบิ้นขึ้นไปทางปากฉลอม ทำให้ครบทั้ง4เส้น เมื่อเสร็จแล้วดึงให้แต่ละเส้นกระชับ ตัดริบบิ้นเส้นสั้นด้านในออกทั้งหมด จะเหลือไว้แต่ริบบิ้นเส้นยาว จับริบบิ้นทั้งสองฝั่งมาไขว้กัน ตัดปลายริบบิ้น ทากาวแล้วติดโบได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ